7 วิธีในการเลือกสายไฟหรือว่าปลั๊กพ่วงนะครับให้เหมาะสมกับเนื้องาน สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโอจากช่อง Living of Things ครับวันนี้จะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกปลั๊กไฟนะครับหรือว่าปลั๊กพ่วงที่เราใช้งานนั่นเองหลายท่านเคยมีประสบการณ์นะว่าเราซื้อปลั๊กพ่วงมาไม่ว่าจะเป็นราคาถูกสุดนะ99 บาทจนถึง 300-400 นะครับแต่เราอ่ะไม่เคยสังเกตเลยว่าบางทีมันเสี่ยง กับการที่เราไปใช้เสียบในการชาร์จโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเรานะ 2-3 หมื่นบาทเทียบกับปลั๊กพ่วงที่มีมูลค่าไม่ถึงร้อยเนี่ยในกรณีที่มันเกิดสายไฟลัดวงจรหรือว่าไฟไหม้ขึ้นมานะครับทำความเสียหายให้กับตัวสมาร์ทโฟนของเราพูดง่ายๆว่าเสียน้อยเสียยากนะเสียมากเสียง่ายวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการในการป้องกันนะครับไม่ให้สายไฟหรือว่าปลั๊กพ่วงของเรานั้นร้อนตัดลัดวงจรนะครับเดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันครับเรามาดูเคล็ดลับ 7 วิธีการนะครับวิธีการแรกเลยคือเรื่องของมาตรฐานหรือว่ามอก.มาตรฐานหรือมอก.นะครับจะต้องเป็นมอก.ไม่ใช่สายไฟนะครับจะต้องเป็นมอก.ที่ประทับไว้และก็รับรองนะเรื่องของในส่วนของเต้ารับเต้าเสียบต่างๆในเรื่องของ circuit breaker นะครับในเรื่องของพลาสติกหรือแม้แต่ตัววัสดุเองนะครับวัสดุตัวนี้จะไม่ลามไฟเขาจึงได้ตัวมาตรฐานผลิตภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยถ้ามีตัวมอก.นะครับประทับอยู่เนี่ยก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วว่าตัวปลั๊กพ่วงของเรานี้ผ่านมาตรฐานในการใช้งานนะครับทำให้ลดโอกาสที่ไฟฟ้าจะลัดวงจรลดโอกาสที่จะเกิดทำให้ความเสียหายหรือว่าเกิดอัคคีภัยได้นั่นเอง2นะครับก็คือเรื่องของความยาวของสายไฟหลายๆคนคิดว่าโอ้โหเราซื้อยาวไว้ก่อนเลย5 เมตรจริงๆแล้วเนี่ยยาวไปเกินกว่าที่จะใช้งานก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับเนื่องจากว่าพอยาวไปปุ๊บสิ่งที่เราทำคือเราต้องพันสายพันสายไม่พอแรกๆก็ดีครับเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยใช้งานไปสักพักหนึ่งเป็นไงครับวางระยงระยางนะครับเสียบจากเต้ารับนั้นไปเต้ารับนี้สุดท้ายเราเองนั่นแหละครับที่เดินสะดุดเรื่องของความยาวเลือกที่เหมาะสมกับที่เราใช้งานเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วครับเรื่องต่อมานะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องของวัสดุในการทำเต้ารับที่ผ่านมาตรฐานนี่คือวัสดุที่เขาไม่ลามไฟนะครับอาจจะติดไฟแต่ไม่ลามไฟรวมถึงในส่วนของช่องเสียบเนี่ยเขาจะมีม่านในการป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยเอานิ้วแหย่ลงไปเขาเรียกว่าตัวม่านป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยใช้นิ้วแหย่หรือว่าสามารถที่จะเอาของเข้าไปจิ้มในส่วนของเต้ารับได้นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับในการใช้งาน4นะครับจำนวนเต้ารับแล้วก็สวิตช์ที่เป็นปิดเปิดได้นะครับอันนี้มีความสำคัญมากไม่ใช่ว่าเราจะเลือกเต้ารับที่มีจำนวนเต้ารับเยอะอย่างเดียวนะครับเพราะว่าในสายพ่วง1ตัวนะครับเขาจะมีการจ่ายกระแสไฟเนี่ยสมมุติว่าสามารถจ่ายไฟได้ 2,500 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเต้ารับ4เต้าเขาก็จะหารเฉลี่ยกันในกรณีที่เรานำเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมาเสียบที่เต้ารับของเรานั่นเองอย่างเช่นถ้าเต้ารับ1ตัว สามารถจ่ายไฟได้ 2,500 วัตต์ เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน 1 ตัวนะครับกินกำลังไฟ 1,500 วัตต์ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ในส่วนของเครื่องปิ้งขนมปังกินกำลังไฟอยู่อีก 1,000 วัตต์ 1,500 บวก 1,000 เท่ากับ 2,500 วัตต์แล้ว แสดงว่าเต็มพิกัดในการจ่ายกระแสไฟสำหรับเต้ารับตัวนี้แล้ว ถ้าเราเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นเข้าไปอีกนะครับ ก็มีโอกาสที่เต้ารับนี้จะเกิดอาการร้อนนะครับ อาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าฟิวส์ขาดตัดได้นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับความสำคัญในเรื่องของสวิตช์ปิดเปิด ในกรณีที่เป็นเต้ารับหลาย ๆ เต้าเนี่ย ถ้ามีสวิตช์ปิดเปิดแยก อันนี้จะดีมากเลยนะครับ เพราะในกรณีที่เราไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นแล้วเนี่ย เราสามารถปิดในส่วนของสวิตช์ปิดเปิดได้ อันนี้ก็จะเป็นการช่วย 1 เลยคือเรื่องของประหยัดพลังงานนะครับ ไม่ให้มีกระแสไฟฟ้าเนี่ยหมุนวนเข้าไปในเครื่องใช้ไฟฟ้า 2 ป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ เนื่องจากเราตัดกระแสไฟตั้งแต่ต้นเลยนะครับ 5 นะครับ ตัวตัดไฟหรือว่าตัว circuit breaker ต่างๆ ที่จะมีไว้นะครับในส่วนของปลั๊กพ่วงนะครับ เพื่อป้องกันเวลาที่กระแสไฟเกิน หรือว่าเกิดไฟช็อตร้อนเกินเนี่ย ตัวนี้จะทำการตัดไฟอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวสายพ่วงเนี่ยหรือว่าสายไฟเนี่ยเกิดไหม้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอัคคีภัยได้นั่นเอง 6 นะครับ เรื่องของการรับประกันนะครับ ต้องดูดีนะครับว่าในการรับประกันเนี่ยในส่วนของปลั๊กพ่วงเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการรับประกันในส่วนของตัวสินค้า แล้วก็บางเจ้าเนี่ยมีรวมไปถึงการรับประกันความเสียหายที่เกิดจากการใช้งานตัวสินค้าด้วย อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับว่าเราจะเลือกการรับประกันแบบไหนที่จะครอบคลุมเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาใช้งานนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะครับเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานเพิ่มเติม ตอนนี้ปลั๊กพ่วงเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวที่เสียบ USB นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยในส่วนของเรื่องของการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับในครั้งต่อไปนะครับเราจะต้องคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของเราด้วยนะครับ และเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร ไฟตัดหรือแม้แต่อัคคีภัยพูดง่ายๆว่าเราต้องใส่ใจในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้รับชมสิ่งดีๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Living of Things ของเรา และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนในกรณีที่มีคลิปหรือว่ามีเคล็ดลับดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังสำหรับวันนี้ผมโอ Living of Things ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ